สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เรามากันอยู่ในโซนของด้านหน้าร้านนะครับแต่จริงๆแล้วว่าอันมีรถอีกรุ่นหนึ่งมานำเสนอนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรถเก๋งที่น่าใช้และก็เรามียอดขายตัวรถรุ่นนี้ที่ดีมาตลอดในระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะครับคราวนี้แล้วว่าอยากกระจายในเรื่องของตัวข่าวสารตรงนี้ว่ารถน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งหรือว่ารถเก๋งที่น่าจับตามองน่าจับจองเป็นเจ้าของเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามารับชมตัวรถในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นฝากพี่ๆทุกคนนะฮะที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับในส่วนของตัวรถคลิปนี้อันจะยกเป็นตัว Altis มาครับ Altis 1.6 ตัว G รถปี 2016 นะฮะมันก็จะมีในเรื่องของตัวคล้ากันเหมือนเดิมนะครับ Altis นี่ไม่ว่าเราจะมีเข้ามากี่รุ่นมีเข้ามากี่คันเป็นตัวโฉมเก่าเป็นตัวโฉมใหม่ก็ยังมีคุณลูกค้าหลากหลายทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดที่ให้รับความนิยมเยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามองในเรื่องตัวการใช้งานแน่นอนนะฮะมันใช้งานได้ทั้งในตัวเมืองนอกตัวเมืองหรือว่าในชีวิตประจำวันหรือว่าขับขี่ไปทำงานปกติทั่วไปอะไรแบบนี้เนี่ยคือตอบโจทย์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับและก็ในเรื่องของสมรรถนะของตัวรถเครื่องยนต์สับ 1.6 ตัว G เนี่ยถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าอะไรบางคนดูเป็นตัว 1.5 ไว้แต่ว่ามันยังไม่ค่อยแบบเอี่ยมกับหัวใจสักเท่าไหร่นะฮะหรือว่าเอี่ยมกับในเรื่องตัวการขับขี่ของเรามากสักเท่าไหร่ตรงนี้ลองมาดูเป็นตัว 1.6 รุ่นนี้ดูครับก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะส่วนของตัวรถถ้าเกิดเอาติดตอนนี้นะฮะเราจะมีเป็นตัวปี 2014 กับตัวปี 2015 นะครับคือเป็นตัวรถรุ่นเดียวกันแต่ว่าแตกต่างกันแค่ในเรื่องตัวปีอย่างเดียวส่วนสำหรับอีกอย่างนึงนะครับคือมันจะเป็นตัวโฉม generation ที่ 11 นะฮะหรือว่าถ้าเกิดบางคนอาจจะเรียกเป็นตัวแบบพวก all new อะไรแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ตามถนัดแล้วแต่คนเรียกอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่ตามมาสำหรับตัวรถรุ่นนี้ก็คืออะไรครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณลูกค้ามีเครดิตหรือว่าคุณลูกค้าไม่มีเครดิตไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวย้ำนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับหรือว่าไม่มีเครดิตก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเช่นเดียวกันแต่ต้องมีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้นะครับอย่างเช่นอันยกตัวอย่างคันหนึ่งก็จะเป็นตัวรุ่นนี้นะครับคันนี้เป็นตัวรถปี 2014 ราคาจะอยู่ที่ 399,000 บาท คราวนี้แล้วว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการซื้อคนเดียวไม่ค้ำไม่กู้ร่วม ต้องเป็นยังไงบ้าง 399 มันจะผ่อนอยู่เดือนแล้วประมาณ 8,000 ต้นๆ ถ้าเกิดคุณลูกค้ารายได้เกิน 16,000 ขึ้นไป สามารถซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม มีเครดิตไม่มีเครดิตอันนี้ไม่สนใจเลยนะครับเพราะว่าตัวรถรุ่นนี้คือยอดจัดไฟแนนซ์คือมันได้เยอะ แต่ถ้าเกิดดูในอีกมุมนึง ถ้าเกิดคุณลูกค้าสะดวกที่จะซื้อสดมากกว่าราคาอะไรอย่างนี้เรามาต่อรองกันเพิ่มเติมหน้าร้านได้เลย แต่ถ้าเกิดถามว่า 399 ตรงนี้มีส่วนลดไหมมีแน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนของตัวรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมยังไงเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ ตัวรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งหรือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรามองแล้วว่ามันเป็นตัวรถแบรนด์ตลาดครับ ซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่มันสามารถหาได้ง่ายด้วย ไม่ว่าจะซ่อมในศูนย์ก็ได้ซ่อมนอกศูนย์ก็ได้ หรือว่าสมมุติว่าเราใช้งานไปสักนิดนึง อาจจะไปพังในโซนละแวกแถวบ้าน หรือว่าไปพังอาจบนทางด่วนอะไรประมาณนี้ มันมีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนตลอดเวลา ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวการประหยัดน้ำมันถือว่าดีไหมในระดับหนึ่ง แต่จริง ๆ แล้วว่าเรื่องตัวการประหยัดน้ำมันตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่การขับขี่ของพี่ๆแต่ละท่านด้วยว่าใช้รถยังไง ขับขี่ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัวรุ่นนี้เนี่ยเป็นเกียร์ CVT แบบ 7 สปีดนะฮะใครที่กำลังดูเป็นตัวโฉมนี้อยู่แล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนยกไม้กับผู้ลูกค้าได้ดูนั้น หรือว่ามีคันไหนมาอัปเดตกับผู้ลูกค้าได้รับชมอีก เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษยังไงคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้และเดี๋ยวคลิปหน้ามาจัดการให้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยตัวอัลติสถือว่ายังเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราจะมีตัวรถเข้ามาเติมสต็อกกับที่ร้านของเราเรื่อยๆแบบนี้ตลอดอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเรามีแผนว่าจะออกตัวรุ่นนี้ไว้ หรือว่าหารถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งถือว่าจบหมดทุกอย่างครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยและเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้าน สวัสดีครับ